สวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่ใน map Funky Friday นะครับ ก็ แน่นอน ก็ด้วยความที่ว่า map นี้เนี่ย เราเล่นมันก็หนะหลายหลายอย่างแล้ว แล้วก็แบบเราเล่นกันไปหลายคลิปหลายช่องแล้วนะ ก็ คือเรากลับมาเล่นเพราะว่านี่ฮะ เห็นไหม Xmas 2023 Funky Friday นั่นแหละครับ map มันอัปเดต ซึ่ง คือมันเป็นการรอคอย1 ปีที่รู้สึกว่าแบบ สุดยอดมาก แต่มันก็ยังมีอัปเดตนะ เอาจริงๆ มันอาจจะมีอัปเดตบ้าง เพราะว่าผมไม่ได้ตามข่าวเลย แต่ยังไงก็ตาม ถ้าเราจะเข้าไปเล่นนะ ผมเล่นในเซิร์ฟวีดีไหม หรือผมจะเล่นในเซิร์ฟรวม เพราะว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่ว่าจะไปเล่นในเซิร์ฟรวมอะ เรามาลองเล่นในเซิร์ฟรวมกันดีกว่า งั้นอะวันนี้ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ มาละ แล้วก็เผื่อใครไม่รู้ผมเล่นในโทรศัพท์เพราะว่า ไม่มีคอมเล่นนะ ก็ในเซิร์ฟรวมมันก็น่าจะมีคนอยู่ว่ะ หายไปไหนกันหมดวะ โอ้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 โอเคกลับมาแล้ว ก็ ดูเหมือนว่าเขากำลังเล่นกันอยู่ <sighs> มีหลายท่าจังเลย มีแต่ท่าที่ มันจะมีใครเล่นกับเรามั้งวะเนี่ย แล้วก็พออัปเดตมามันอยู่ในช่วง ลดกระหน่ำแบบ summer sale นะฮะ <laughs> ลดกระหน่ำ summer sale ราคาของลดอย่างรวดเร็ว อะไรอะ นี่อะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ แบบลดกระหน่ำ summer sale กระหน่ำอะ <laughs> ผมบอกเลย กระหน่ำ summer sale จริงๆอะ ซื้อสักอันแล้วกัน เลย อะล่ะ มีใครจะเล่นกับอ้ายบอ เล่นด้วยครับ เล่นด้วย มามามา เอ้า อะไรวะ โอ้แซดว่ะ ก็ อันนี้กัน เทคโนโฟเบีย แล้วก็ส่วนฉากเรากลุ่มชอบเล่นอาจจะเป็นฉากนี้ อันหนึ่งนะ อาจจะเป็นฉากนี้ ไม่ก็ฉากเนี้ย แต่ว่าเลือกฉากไม่ทันอะ <laughs> อันนี้คือมันสุ่มฉากอ่ะ โอ้ EXE
3, 2, 1, go!
ก็เพลงนี้จะเป็นของมอด นั่นนะฮะ โชว์ 2.0 ก็ตอนอัปเดตมาผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันอัปเดตมาแล้ว แล้วก็ไปดูมันก็ใช้ได้เลย แต่เพลงบอสตัวสุดท้ายนี่ไม่ได้เลยฮะ ยากเกินไป ผมไม่อยากเล่น ถึงแม้ว่ามันจะเล่นแล้วไม่ตายก็เถอะ อันนี้ก็ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น ได้แค่แบบคอมแล้วสนุก โอ้ยเหี้ย เริ่มมามันก็เยอะเกินไปว่ะ หรือว่าลูกศรเรามันน้อยวะ <laughs> มา ตาอ้ายแรปบ้างแล้วมั้ง เออยากโอ้โห แรป แรปโย่เลย เออ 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 พลาดก็ให้มันรู้ไป เออ 4 ตัวยัดแหม่ <laughs> 4 ตัวยัดแหม่ <laughs> เอ้ย ไม่เยอะ ไม่เยอะขนาดนั้น ไอ้ฝั่งนู้นนะลูกศรเขามันจะเยอะกว่าเราหน่อยนึง ไม่หน่อยผมว่าเยอะเลย คือฝั่งเหลือแค่ประมาณ2รอบเองมั้งฝั่งเราอะ อันนี้ก็ฝั่งเราจะเริ่มยากของแท้แล้วฮะ มันจะมาแต่ลูกศรคู่อาจจะนะ ก็คนที่เคยเล่นมาก็น่าจะรู้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่เล่นในคอมก็เพราะว่ามัน ถนัดในคอมมากกว่าแล้วก็ สบายกว่าเพราะเล่นในโทรศัพท์ รู้จักคอมเกม Roblox แล้วก็ มาอยากเล่น แต่ข้อเสียในโทรศัพท์ก็มีก็คือ ผมไม่สามารถกดลูกศรพร้อมกัน3จุดได้เพราะว่ามันต้องใช้นิ้วโป้ง ถ้าลูกศรคู่ยังว่าไปอย่างนะ แรปโยเลยเพื่อน ผมปล่อยเลยก็ได้นะเอาจริงๆเพราะว่ามันไม่มีแรป ตาแรกก็ชนะไป ตึงๆ <laughs> แซด เสียแซดเกินไปเปล่าเสียกด reset character อาจจะเอาอีกตาก็ได้มะ มันโกดว่ะเย้เพลงอะไรวะ <laughs> ไม่รู้จัก ไม่รู้จักอะแซดเลย นี่ดีกว่า Stick Symphony กูอยู่ไหน yes ด่านนี้ไปเลย เอ้ยอย่าบอกนะมีคนเข้ามาใช่ไหมใช่ปะไม่ อยาก2-1นะเว้ย เออนั่นแหละดี อ่าฮะ เกมค้าง what the fuck
3,
เออ ทำไมเสียง อ๋อมันมี มันคูณเร็วมันคูณ speed ไม่แคร์ ไม่เคยเล่น โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กูต้องกดทุกอย่างเร็วกว่าคนอื่น เฮ้ย ไม่ มันฟังได้อะ มันก็ฟังได้นะเอาจริงๆแต่มันแบบ ไม่ถนัดแล้วก็ไม่รู้ว่าทำได้ด้วย ไม่ ให้พ่อคุณกดเลยครับ ตายจะแพ้ได้วะ ไม่ถนัดเลยมันเร็วมากเลยลูกศรรวบ ผมไม่ถนัดลูกศรรวบ มันกดอะไรมาเนี่ย ใช่อ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีใครเล่นกับผมแล้ว หรือว่าเราจะเล่นคนเดียวก็ได้ โอเกมแหลกโอ้ย โอ้ shit โอ้ my god <laughs> อะไร เออ เล่นก็เล่นวะ กด มันจะกดเร็ว มันจะกดเร็วขึ้น1.2แล้วมันอ่ะ
อ้าวแล้วแม่มึงไปไหนเนี่ย
บอหูเด้อไอ
ฮะ
บอหู
อ้าว เอาแล้วรถก็อยู่แล้วเครื่องก็อยู่แล้วแม่มึงไปไหน
บอหู
เออ
เอาล่ะ เราปรับ speed ไม่เป็นนะฮะ กด
Three,
เพลงอะไรเนี่ย
one, go!
เดี๋ยวไอ้ 1.5 นะคือ speed ที่เราเลือกป้าเมื่อกี้ โอ้ มันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นก็ได้ แต่มันก็เร็วขึ้นนะ ทำไมมันไม่มีเสียง อะไรเนี่ย เออ อย่างน้อยมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อะไร คุณเป็นอะไร แท็ก ซื้อแท็กในราคา 15,000 โอ้ my god แพงมากไอ้กดโซโล่ใช่ไหมนะ เออเราเองก็โซโล่มั่งดีกว่า โซโล่เพลงอะไรดี แก้มือเพลงอันนี้ดีกว่า Stick Symphony เมื่อกี้มันกดอะไรมาก็ไม่รู้ Start Solo I don't care
2, 1, go!
นี่มันต้องอย่างนี้สิ <laughs> เพลงนี้ผมไม่อยาก แต่ผมก็ตั้งค่าลูกศรให้มันค่อนข้างเร็วกว่าเดิมหน่อย เพื่อความมัน เพราะว่าเอาจริงๆอะถ้าผมไม่ปรับมันจะรวบเยอะมากเลย ผมก็เลยไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่ก็เลยปรับความเร็วลูกศรสักนิดนึง มันก็เร็วขึ้นแหละ แล้วอันนี้เซิร์ฟอะไรเนี่ย เซิร์ฟอะไร จีนเหรอ อันนี้สงสัยแล้วว่าเป็นเซิร์ฟอะไร เซิร์ฟเวอร์ที่ไหนอะ เอ๊ะ เออ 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 ผมให้อันนี้เป็นรองจากเพลงอันนั้นเลยนะ Accidentally จาก โทนี่โทเฟส 2.0 ผมให้เป็นรองเลยเพราะผมชอบมาก แต่ความยากผมไม่ชอบนะ เพราะผมกดไม่ได้ ดูสิ ดูจำนวนท่านั่นสิ 9 ตัว แต่ผมชอบนะ ผมชอบแต่ว่าผมไม่ชอบแล้วมันยาก มันยากมาก เพราะว่าแบบตอนสุดท้ายมาคือแทบจะต้องกดมั่ว เพราะมันยากมากเลยนะ อย่าดูถูก ผมว่านี่ไม่ใช่เซิร์ฟไทย มันยาก เพราะว่าต่อให้ผมจะพยายามกดให้มันได้ทุกตัวก็เถอะ ตรงเนี้ยผมไม่ชอบ โอ้กดไม่ได้ ไม่ 34 ตัว โอ้ my god <laughs> อ้าย ผมอัดมาเท่าไหร่แล้ว 13 นาที น่าจะได้อีกหลายเพลงอยู่ก่อนที่คลิปจะจบนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ เราจะเล่นเพลงอะไรดีอะ เราอยากไปเล่นกับคนอื่น แต่คนไม่มีใครเล่นกับเราเลยอะ ทำไมรู้สึกโดดเดี่ยวจังวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อยู่ เล่นด้วย เล่นด้วย เล่นด้วยได้หรือไม่ คุณจะเลือกเพลงอะไรก็เชิญเลย ผมจะเลือก นี่เลย เขา AFK ไว้เฉยๆหรือว่าอะไรเนี่ย แต่ทำไมเขาไม่กดเลิกเพลงอะ ช่างมัน เราก็เลิกเพลงไปก่อนแล้วกัน Stitch Post เอ๊ะ ทำไมชื่อมันดูคุ้นๆวะ Megalonia Monochrome Ghost Pill แล้วกันนะ โอ้โห แล้วดูลูกศรนี้เขาใช้ไม่มีความเป็นศิลปะ ของผม สุดยอด ไม่ยากครับ มันแหลกเนี่ยแหละครับ Yes โคตรแหลกเลย มันมีแค่นี้จริงๆใช่ไหม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมตอนแรกถึงแหลก เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในระหว่างที่ผู้ชายคนหนึ่งกับเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลัง rap battle กันอยู่ Holy shit ทำไมมันต้องมาหลุดตอนนี้เนี่ย อ่ะ เราจะย้ายกลับมาเล่น map นี้แล้วกันนะ Basically ผมคิดว่าน่าจะมีหลายเพลงที่สนุกมากกว่า แล้วเราก็จะไปเล่นในเซิร์ฟวีนะ เพื่อความปลอดภัยในการถ่ายทำ เพื่อความปลอดภัยในการถ่ายทำนะ เราต้องการที่จะเล่นในเซิร์ฟ VP อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะมันเน็ตบ้านกากมากครับ <laughs> เน็ตกากมากจริงๆ แล้วก็เครื่องเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เป็น Oppo A18 มันดีหรือเปล่า Oppo A18 ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาจริงๆ map นี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเลยนะเอาจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำ map อื่นแล้วหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร มี map อื่นมันดังกว่า แล้วก็เขามันก็ไม่ค่อยแต่กลับมาทำเลยนะเอาจริงๆ map เนี้ย เราจริงๆเรากด skip ไปเลยก็ได้นะ แต่ไม่ดีกว่า เดี๋ยวจะเกิดปัญหาในการถ่ายทำ map นี้ก็จะโล่งๆอย่างเงี้ยเลย เวลาปรับปิดฉากหลังไว้ ช่างมันเถอะ คิดถึงมากเลย คิดถึงแบบท่าหลายๆท่าที่เรามี เอาล่ะ เราใช้ท่านี้ไง AC Void คูลอยู่ละ เราจะเล่นวิตตี้ เราจะเล่นอะไรดีครับวันนี้ เฮ้ย อัปเดตมอดนี้แล้ว ผมเคยชอบเล่นเพลงนี้มากๆ เป็นเพลงที่ผมอยากเล่นนะดูความแหลกสิ <laughs> กดเพลงผมยังต้องกดย้ำๆตั้งหลายรอบ เอ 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 ผมชอบทั้งมันเกรียนแล้วกดมัน ผมไม่รู้ว่าจะชินมือกับอันนี้เกมแมปนี้หรือเปล่า เพราะแต่ละแมปมันลูกศรไม่เหมือนกัน ความเร็วก็ไม่เท่ากัน ขับถนนไม่ได้เลยครับ ผมไม่ถนัดเลยอะมันใหญ่มาก ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ไม่ถนัด แล้วก็แมปนี้ให้คะแนนค่อนข้างเยอะเลย เสียดายเราปรับความเก่งบอทไม่ได้ สองแมปนี้มีข้อดีต่างกัน แมปนี้มีเพลงเยอะกว่า อาจจะเป็นเพลงที่ผมรู้จักแล้วก็ชอบมากกว่า แต่ความสนุกของสองแมปมันไม่ค่อยต่างกัน ผมลองเพลงเดียวกันจาก mod เดียวกัน แล้วก็คนที่ทำเดียวกันน่ะ ในสองแมปเนี้ยบางอันน่ะลูกศรมันไม่เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันมันเพราะอะไร แต่แมปนู้นนะข้อดีคือไม่ต้องลากลูกศรยาวให้หมด มันก็ไม่นับพลาดแล้ว แต่แมปเนี้ยมันต้องลากให้หมดเลยไม่งั้นพลาด เห็นไหมล่ะ แมปนี้
<laughs>
แค่นี้ ที่ดังมันคือความสูง อันนั้น แค่มีแค่6 วิ ใช่ไหม มันมีแค่6 วิหรือว่าอะไร เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ มันก็ใช่ย่อยนะไอ้แมปนั้นอะ The setting กราฟิก ไลน์ไปเนี่ย note size เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ 1.5 Note of post Note speed 1 เอา 1.5 0.5 ได้ไหมแต่ 0.5 กราฟิก โอเค setting เรียบร้อยละ มามัน ทำไมทุกอย่างมาดูเล็กลงแฮะ หรือว่าตัวมันสูงเกินไป นี่เร็วไลท์ดาว นี่ลัง
Three, two, one,
โอ้โห <laughs> ผมว่าผมปรับเล็กไปปะ ใหญ่กว่านี้หน่อย มันต้องใหญ่กว่านี้หน่อยวะ เอาปรับเล็กไป <laughs> ผมเห็นแล้วผมอยากร้องไห้ สอนช้ามาก ผมต้องปรับยังไงให้มันสมดุลวะ nose speed อ๋อ มัน สัก2อะไป nose size ก็คือเราต้องปรับให้มันใหญ่กว่าเดิมหน่อยอะ ปรับไว้สัก5.5 อันนี้ก็ปรับเป็นสัก3อ่ะฮะ ได้ไหม <laughs> ได้ไหม ปัญหาคือจะได้ไหม ผมว่าปรับไว้ให้เท่ากันเลยดีกว่า ผมปรับไป 5.5 นี้ผมก็จะปรับเป็น 5.5 ได้ไหม 5.5 ได้ปะ มากสุดแค่ 4 ครับ nose speed แล้วก็ nose size 5.5 ผมบอกว่า 5.5 ครับ หน้า nose size 1.5 nose speed 4 เอ๊ะ อันนั้นคือมากที่สุด เราต้องเป็นอันนี้สิ 0.5 นี่ได้ไหม ไม่ nose size มันใหญ่ ผมว่าเอาเป็น 0.5 นั่นแหละดีละ มั้ง เรามาวอร์มมือด้วย ballistic ดีกว่า แม่ด้วยความมั่นใจอย่าง ซื่อตรงหวังว่ามันจะดีนะ ประมาณนี้แหละได้ นี่สิ โอ้ ผมปรับ nose speed มากไป <laughs> เห็นแล้วแบบ มัน impossible ผมปรับ เนี่ย nose speed ผมลดลงมาเหลือสัก2ไป แม่งเอ้ย <laughs> nose speed 4 มันจะช้าลงครึ่งหนึ่งใช่ปะ 1.5 ไปเลยไป 1.5 กลัวช้าไป ไม่เป็นไรหรอก 1.5 ได้แหละปกติแล้วมั้ง มันต้องปกติได้แหละ ผมจะไม่ได้เล่นแล้วนะ มันนั่งตั้งค่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Three, two, one,
ลูกศรนะปก ลูกศรประมาณนี้ดีแล้วแหละ แต่ว่าโน้ตเร็วเกินไป นี่แหละ นี่แหละประมาณนี้ดี แต่ผมว่าก็ยังช้าไปอยู่ดีนะ แต่ว่าผมช้าไปหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก แต่มันช้าไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก กดการแรปโจโจตอนเที่ยงคืน ลูกศรมันก็ไม่ได้อย่างนี้นะ Funky Friday และแบบโจโจเลย ถ้ามันมีปรับลูกศรได้นะกูบอกเลยว่ามันอะ ยากมาก เห็นแล้วผมอยากร้องไห้เลย หนาวโอเค 26 ตัวสถิติมันมา สถิติเก่ามันมา น้อยสุดที่ผมพลาดก็คือ21 ตัวแล้วสำหรับเพลงนี้นะ ทีนี้ผมต้องจะไปชิน Funky Friday แล้วมั้ง แล้วก็ลูกศรไม่ได้เร็วขนาดนั้นด้วยคิดว่า2ก็น่าจะได้นะ แต่2น่าจะเร็ว เกินไปหน่อย เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะอันนี้มันก็26 นาทีแล้ว